สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ที่อยู่ติดเส้นสามสามสามเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์นสสี่จ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบหก ไร่เศษนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น นะครับ มาดูขอบเขตแปลงที่ดิน ด้านหน้านี่นะครับ ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ว่าติดเส้นสามสามสามนะครับ ยาวนี่เลยนะครับ ยาวไปถึงขอบนู้น มีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตร และส่วนขอบเขตด้านนู้นก็คือ เราจะเลาะคันตรงนั้นครับ ที่มีต้นมะพร้าว ยาวไปถึงต้นตาลนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงท้ายนู้น ข้อดีของแปลงนี้นะครับ ด้านท้ายนั่นนะครับ ยาวไปถึงโน่น จะอยู่ติดลำคลองมีน้ำนะครับ เหมาะกับการทำเกษตรนะครับ อ่า แล้วยาวมาถึงขอบเขตตรงนี้ ถึงตรงกอไผ่นะครับ อ่า ตรงกอไผ่ตรงนี้ กอไผ่ด้านนี้นะครับ ก็มีน้ำ และส่วนด้านข้างทางทิศตะวันตกนะครับ ขอบแดนนี้นะครับ มีเนื้อที่ยาวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สภาพปัจจุบันเจ้าของได้ทำอ้อยไว้นะครับ นี่ครับ ดินดีมากเลยนะครับ หากท่านใดกำลังมองหาที่ดินที่ทำการเกษตรโคกหนองนา หรือทำรีสอร์ทนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะลงทุนอย่างยิ่งเลยนะครับ มีทั้งน้ำแล้วมีวิวภูเขา แล้วอีกอย่างยังติดถนนเส้นสามสามสามนะครับ นี่นะครับ สภาพวิว เขา อ่า อันนี้วิวด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวด้านบนให้ดูนะครับ และในส่วนแปลงที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวตลาดกาลุงอยู่ที่ สาม กิโล ห่างจากตัวตลาดบ้านไร่หรืออำเภอบ้านไร่นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโล ห่างจากอำเภอเมืองอุทัยธานีอยู่ที่ ห้าสิบ กิโล และในส่วนแหล่งท่องเที่ยว ห่างจากตลาดชาวไร่อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโล ห่างจากถ้ำเขาวงอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโล ห่างจากแก่นมะกรูดอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโล และห่างจากหุบป่าตาดอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโล และห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโล หากลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ต้อมนะครับ